ทองคำถูกเทขายตามสินทรัพย์ทั่วโลกแต่ gold spot พยายามยืนเหนือ สามพัน ดอลลาร์ ส่วนทองไทยร่วงจ่อหลุด สี่หมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ แปด เมษายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับ ช่วงนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนหนักเลยนะครับ ตามสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกที่มีการถูกเทขายอย่างหนัก เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้านะครับที่อาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราคงต้องเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเป็นของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับปั่นป่วนแต่เช้าเลยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะมีการปรับขึ้นลงอีก สี่ ครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในเวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท สามสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดห้าแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำในประเทศเผชิญแรงขายอีกครั้งนึงนะครับ จึงอาจแบ่งขายทำกำไรออกมาก่อน แล้วก็ใช้กลยุทธ์เชิงรับนะครับ รอเข้าซื้อสะสมที่ระดับ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท มีเป้าหมายทางกำไรที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตัดขาดทุนหากราคาหลุดแนวรับที่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลงไปนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงปรับตัวลงแรงถึง ห้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงติดต่อเป็นวันที่สามแล้วนะครับ ลงไปแตะจุดต่ำสุดในรอบ สี่ สัปดาห์ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะมาปิดตลาดที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนเช้านี้ก็พยายาม rebound กลับมายืนเหนือ สามพัน ดอลลาร์นะครับ โดยราคา gold spot ยังเผชิญแรงเทขายจากนักลงทุนนะครับ เพื่อถือเงินสดแล้วก็โยกเงินไปเติม margin นะครับ รวมถึงชดเชยผลขาดทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ท่ามกลางการปรับลดตัวอย่างหนักของสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะครับ เหตุมาจากความกังวลว่าภาษีศุลกากรของสหรัฐและการตอบโต้จากประเทศคู่ค้าจะส่งผลให้เศรษฐกิจทั่วโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยนะครับ นอกจากนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์นะครับ เนื่องจากลงทุนเข้าซื้อดอลลาร์เป็นสกุลเงินปลอดภัยนะครับ ท่ามกลางสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ หลังประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากจีนยังไม่ยกเลิกมาตรการเรียกเก็บภาษี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้านำเข้าจากสหรัฐภายในวันอังคารที่ แปด เมษายนนี้นะครับ ทางนี้โกลด์แมนแซกเองก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้อีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ เรื่องของสงครามการค้าเรื่องของการตอบโต้กันไปมาเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับโครงสร้าง ภาษีศุลกากรตรงนี้ต้องเกาะติดใกล้ชิดนะครับเพราะว่ามันจะส่งผลต่อราคาสินทรัพย์ทั่วโลกรวมถึงราคาทองคำด้วยนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง วาย แอล จี มองว่าราคาทองคำได้เข้าสู่โหมดการปรับฐานในระยะกลางนะครับวันนี้ดูแนวรับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ถ้ายืนได้จะเริ่มสร้างฐานแล้วก็จะเข้าสู่ชุดดีดอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดดีดไม่ผ่าน สามพันสิบ ดอลลาร์อาจจะเป็นการดีดเพื่อลงต่อนะครับแต่หากผ่าน สามพันสิบหก ดอลลาร์ไปได้จะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับมีแนวต้านถัดไปที่ สามพันห้าสิบสี่ ถึง สามพันสี่สิบหก ดอลลาร์หากหลุด สองพันเก้าสิบหก ดอลลาร์ลงมาจะลงต่อนะครับแต่เชื่อว่า downside ในชุดนี้เริ่มจำกัดแล้วนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าเข้าซื้อหากราคาย่อไม่หลุด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากหลุด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ให้ไปรอซื้อแนวรับถัดไปนะครับตัดขาดทุนนะครับหากราคาหลุด สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์แบ่งขายหากราคาไม่ผ่าน สามพันสิบ ดอลลาร์หากผ่าน สามพันสิบหก ดอลลาร์ไปได้ให้ชะลอไปขายที่ สามพันห้าสิบสี่ ถึง สามพันแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกมองว่านักลงทุนทั่วโลกหันมาถือเงินสดเพื่อรอดูสถานการณ์สงครามการค้าโลกนะครับทำให้ทุกสินทรัพย์ปั่นป่วนแล้วนะครับแต่ทองคำอาจจะดูเนื้อหอมสุดเลยนะครับทางนี้ทางอินเตอร์โกให้รับที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือว่า สี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาทส่วนแนวต้านที่ สามพันสิบ หรือว่า สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย บาทขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่ามีสัญญาณการดีดตัวระยะสั้นบริเวณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ถึงแม้ว่าจะมีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่แต่ว่าก็เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับจึงมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านด้านบนหรือว่าเส้นแนวโน้มขาลงในวันนี้นะครับนักทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อบางส่วนที่แนวรับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับแล้วขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าที่แนวต้าน สามพัน สามพันสิบ แล้วก็ สามพันยี่สิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันสามสิบห้า แล้วก็ สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับช่วงนี้เรายังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ราคาทองคำสถานการณ์การค้าโลกอย่างใกล้ชิดเลยนะครับราคาอาจจะมีการเคลื่อนไหวผันผวนดีดตัวในกรอบกว้างๆเลยนะครับการขึ้นลงระดับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น จุดต่อวันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับช่วงนี้นักลงทุนต้องควรวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะชะลอการลงทุนออกมาก่อนนะครับเพื่อรอดูสถานการณ์ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวค่อยลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูแนวโน้มว่าทิศทางการลงทุนทองคำในช่วงนี้ว่าควรจะทำอย่างไรดีติดตามในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ